เอาละอีก30 กิโลเมตรก็ถึงร้านค้าสักที เฮ้ยเดี๋ยวเชี่ย โอ้ย ชีวิตกูแม่งซวยชิบหายเลย อะไรวะเนี่ย โอ้ย เฮ้ย ส่งเงินมาซะกูจะเอาเงินไปดูดยา เฮ้ยอย่าทำอะไรผมเลยพี่ผม อยู่เละ อะไรของมันวะ แย่ละดันมาเจอโจรปากซอยซะได้เฮ้ยเสียอะไรอะ
ไงพวก
แล้วแกจะไปทำอะไรได้ล่ะไอ้หนู เออนั่นดิกลับบ้านไปเถอะไอ้หนู
เอาเดี๋ยวดิ แต่ว่า
อย่าเสือกไอ้หนูกลับบ้านไป
อย่าเสือกโว้ย
โอเค งั้นฉันไปก็ได้
เอาละไอ้หนูนั่นไปละทีนี้ส่งเงินมาได้ซะอุ้ย
ซะที่ไหนล่ะ เอาเวน
เออไอ้หนูฉันขอโทษที่พูดไปแบบกับนายแบบนั้น แบบว่า อย่าฆ่าฉันเลยฉันขอร้อง
อะไร ฉันไม่ได้มาฆ่านายซะหน่อย อย่าลืมสิ ฉันมาช่วยนายนะ เอาลุกขึ้นมาได้แล้ว
เออมันก็จริงของนายนั่นแหละ โทษที เออลืมไปเลยฉันต้องไปส่งพิซซ่าต้องรีบแล้วล่ะ โถ่ไอ้เชี่ยเอ้ยแล้วนำมอไซค์บริษัทด้วยนะทีนี้ฉันจะชดใช้ยังไงเนี่ยโอ้โห
เอางี้ไหม เดี๋ยวฉันไปส่งนายเอง แต่ว่าเงินทั้งหมดต้องเป็นของฉันนะ
เออยังไงก็ได้อะเพราะตอนนี้ฉันเบื่ออยากกลับบ้านเต็มทีแล้ว
โอเคงั้นขึ้นมาเลย
ขึ้นอะไรนะพอดีมันไม่มีอะไรเลยเออเดี๋ยวนี่นายแบกฉันหน่อยทั้งที่มีแผลอยู่ที่มือซ้ายนะยังเจ็บอยู่ปะน่ะ
ยังจะถามมาได้นะ
เออนี่ฉันขอบคุณนายมากนะที่มาช่วยฉันขอโทษจริงๆที่ไปพูดกับนายแบบนั้นน่ะฉันไม่คิดว่านายจะแบบโหดแบบนั้นน่ะนายชื่ออะไรเหรอ
ฉันมีชื่อว่าเทชิกะคิระยะ อายุ 15 ปี เพศชายแบบทั้งแท่งเลยนะ สูง 168 น้ำหนัก 49 แล้วคุณพี่ล่ะ
ฉันชื่อว่าเลนแอรอนนะหรือจะเรียกว่าเลนเฉยๆก็ได้ฉันอายุ18เพศชายส่วนสูง173น้ำหนักขอไม่บอกนะ ยินดีที่ได้รู้จักนะดิเล
เช่นกันคุณพี่เรน
โอ้นั่นไงดูเหมือนจะถึงละ นายยืนรออยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวฉันเอาพิซซ่าไปส่งให้ลูกค้าก่อน เอานี่เงินของนาย เดี๋ยวฉันก็จะกลับบ้านละ
ให้ผมไปส่งกลับบ้านเอาป่ะ
ไม่ต้องหรอกนายช่วยฉันมามากพอแล้วล่ะ ฉันต้องกลับเองนะ ถ้านายมีปัญหาอะไรก็ปรึกษาฉันได้นะ เอานี่เบอร์ฉัน ไว้เจอกัน
ฉันไม่มีมือถือด้วยซ้ำ แต่ว่าก็ช่างมันเถอะ มีไว้ก็ไม่เสียหาย เอาเงินไปซื้อราเมงกินดีกว่า ท่านครับ ตอนนี้เกิดปัญหาใหญ่แล้วครับ เอ็มเพอร์เอ็กบลูคและเวก้าหลุดออกมาจากมิติของตัวเองแล้ว ตอนนี้พวกมันมุ่งหน้าไปที่มิติ OG1 แล้วครับท่าน เดี๋ยว นั่นท่านกำลังทำอะไร กินมาม่าดูซีรีส์อยู่ กินด้วยป่ะ ไม่ดีกว่าครับ อาหารมนุษย์ไม่ค่อยถูกปากผมสักเท่าไหร่ เดี๋ยวสิ จริงจังเลยสิครับท่าน นี่มันเรื่องใหญ่นะที่นายพูดแล้ว อันที่จริงนะคือฉันรู้เรื่องนี้ก่อนนะด้วยซ้ำอ่ะ แล้วแบบว่าฉันได้มอบงานนี้ให้กับเพื่อนเก่าของฉันไปแล้ว แล้วคนที่ฉันรู้จักด้วยอ่ะ สงสัยครั้งนี้ฉันต้องจริงจังบ้างแล้วล่ะครอส ครับท่าน ฉันขอมอบภารกิจให้นาย ไปเป็นกองกำลังเสริมให้กับพวกเขาด้วย จัดการเจ้าสามตัวนั้นให้ได้ ภารกิจนี้จับตาย ไม่มีไว้ชีวิต ไปบอกพวกเขาทั้งคนด้วย ส่วนฉันจะดูซีรีส์ต่อ รับทราบแล้วครับ จริงจังตรงไหนวะน่ะ ช่างก่อนเถอะ รีบไปดีกว่า